คือผมไม่ได้กลัวผีครับแต่ผมกลัวหนังผีมากครับ
โอ้โหน่าเล่นมากรู้สึกว่ายังไงก็ตามอยากเล่นให้ได้
โอ้ในฐานะนักแสดงนี่รีบตกลงรับแสดงทันที
อันนี้ก็เป็น challenge ใหญ่ว่าเฮ้ยทำได้ดิวะ พ่อนับถือพระเจ้าแต่โลกของผมนับถือผี
ในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตข้าขอสั่งให้เจ้าจงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
เปิด 4 คาแรคเตอร์หลอนจากท่าแร่ เจมส์จิรายุ บาทหลวงผู้ปราบปีศาจที่ถูกเรียกตัวมาท่าแร่เพื่อแก้สถานการณ์ความผิดปกติในตัวตามิ่ง
คือส่วนตัวเปาโลก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในตัวเอง มีความเชื่อความศรัทธาที่แบบสูงมากๆ แต่ว่าใน character ที่ทำให้ทุกคนแบบเห็นอะไรเงี้ย ด้วยบุคลิกด้วยสายตาความคิดที่ไม่ได้วอกแวกมาก จะตั้งใจมากๆที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องมีคือศรัทธาอันแรงกล้าของพระผู้เป็นเจ้ามากๆนะมีความเข้าใจและต่อสู้ในเรื่องของจิตใจของตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งเปาโลก็มีสิ่งนั้นค่อนข้างสูงครับ
มีนพีรวิชญ์ หมอเหยาแห่งจิตวิญญาณที่ชุมชนเคารพนับถือ รักษา เสี่ยงทาย ปัดเป่า ขับไล่ผีร้าย
อาชีพเนี่ยเป็นหมอเหยาแต่ว่าเหมือนได้แบบศักดินานิดๆ <laughs> เป็น label ข้างหน้าว่าเป็นแม่เมือง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผีไทย ผีพื้นถิ่น เรามีบรรพบุรุษเป็นผีดีที่จะคอยมาช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน แล้วเราก็จะใช้ความสามารถเราตรงนี้มาช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยวัวหายควายหายผีเข้าหรือทำขวัญ แต่ถ้าอันไหนที่มันเหนือบ่ากว่าแรง อย่างเช่น ผีเข้าที่ใหญ่กว่าพลังเรา เราก็จะขออัญเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาเพื่อช่วยเหลือ ก็มักจะใช้ไข่เป็นตัวนำสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษครับ
เอกธเนศวรากุลนุเคราะห์ ตามิ่ง อดีตบาทหลวงผู้เปลี่ยนไป จนทำให้คนทั้งชุมชนหวาดผวา
เป็นอดีตบาทหลวง ซึ่งเมื่อ 40 ปีที่แล้วได้แอบปราบผีโดยไม่ได้รับอนุญาตจากสังฆมณฑลที่กรุงเทพ เรื่องราวมันเริ่มต้นตรงนั้นละอยู่มาวันหนึ่งตามิ่งมีอาการที่ว่านี้คืออาการเช่นเดียวกันกับเมื่อ 40 ปีที่แล้วที่ปีศาจออกอาละวาดทีนี้เดือดร้อนแล้ว
แพรวา-ณิชาภัทร มาลี ลูกสาวตามิ่ง ที่ถูกเรียกตัวกลับมาที่บ้านเกิดเพราะผู้เป็นพ่อ
มาลีเป็นลูกของตามิงเป็นลูกสาวคนเดียวแต่ว่าไม่ค่อยสนิทกับพ่อเท่าไหร่พอเข้าสู่วัยที่ออกไปเติบโตได้แล้วเราก็ย้ายเข้าไปกรุงเทพแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมีเรื่องของพ่อที่ทำให้เราต้องกลับมาที่ท่าแร่จริงๆคือถ้าสมมติผีเป็นแม่เหล็กฝั่งหนึ่งหนูจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนละฝั่งแบบดูดเข้าหากันเป็นระบบการดึงดูดใช่ค่ะ
ฉีกบท ฉีกภาพ ปลุกความสยองขวัญท่าใหม่ การก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งใหม่ของนักแสดงยกเซตเพื่อถ่ายทอดภาพและเรื่องราวที่ผู้กำกับต้องการได้อย่างดีที่สุด พวกเขาจึงพร้อมใจเดินหน้าสู่เรื่องราวหลอนสะพรึงที่ไม่มีใครคุ้นเคย
ผีแล้วผมต้องไปปราบผีแล้วเป็นบาทหลวงด้วยมีคำถามขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ยครับ
พี่คุยให้ผมมาเล่นเป็นหมอผีเหรอ เฮ้ย เราไปทางไหนได้บ้าง สิ่งแรกที่ผมทำตอนผมได้ยินว่าหมอเหยาคือผมไป search The Ghost มันคืออะไร
ต้องเข้าใจก่อนว่าท่าแร่มันเป็นหนังเพื่อความ entertain นั้นมันเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เราก็จินตนาการได้มันขึ้นอยู่กับบริบทว่าคนนั้นเนี่ยเขาโดนผีอะไรเข้าและเขามีความเชื่อมโยงกับผีตัวที่เข้ายังไง
มารีเหมือนจะเป็นบทแรกเลยที่ไม่มีอะไรเหมือนหนูเลยสักอย่างร่างกายหนูกับสัญชาตญาณดิบหนูไม่รับ character มารีซึ่งมันต่อต้านกันมากจะค่อนข้างยากในการสวิชเพราะว่ามันเหมือนร่างหนูร่างหนึ่งต้องกดแพรวาตัวจริงอะให้แบบหายไปเลยยากสุดในชีวิตหนูให้เป็นชิ้นโบแดงที่สุดตอนนี้ในการทำงานในวงการมา10 ปี
ถ้าถามยากผมมีประมาณ3ข้อข้อแรกวิธีการเป็นบาทหลวงที่ถูกต้องข้อที่2คือ character ที่เปาโลควรจะเป็นที่ยากที่สุดก็คือการปราบปีศาจภาพในหัวเราคือเท่ากับศูนย์นะหมายถึงว่าศูนย์แบบศูนย์สิ้นเลยฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือแรงศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าจับคอนั้นเป็นแกนของอารมณ์หลักแล้วก็ค่อยๆ develop character ภายนอกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เราไม่เห็นภาพนั้นเลย แล้วเราก็คิดว่าคนคงไม่เชื่อว่ามีนจะเป็นหมอผีได้ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็น challenge ใหญ่ว่า เฮ้ยทำได้ดิวะ ก็ต้องลองดิว่ามันจะเป็นยังไง ก็เริ่มเลยหาข้อมูลลงคลาส acting ทาง way การใช้ชีวิตเราก็ไปสกลนคร เลือก choice ที่ 1 เหมาะกับเรา 2 คนดูเชื่อ 3 คนสกลเชื่อ
ทำยังไงให้เชื่อมโยงกับ story ที่จะเล่าให้มันได้ moment ที่มันมีมิติแล้วก็มีความพัฒนาไปจนกระทั่งสู่ช่วงที่เรียกว่าไคลแม็กซ์ยังไง
คือด้วยตัวเนื้อเรื่องเองอ่ะมันมี layer ของมันอยู่แล้วแล้วตัว character แต่ละตัวก็มี layer ของแต่ละตัวอีกมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ chaos นิดหนึ่ง อีพอ
ผีพวกนี้มันร้ายมากนะ พ่อมั่นใจเหรอว่าจะปราบมันได้
คุณต้องมีศรัทธาในพระเจ้า
สิ่งที่ทำให้ผมสนใจเลยคือการสู้กันเพื่อให้ได้ยอมรับมีความเชื่อของศาสนาคริสต์มีความเชื่อท้องถิ่น แล้วก็มีความเชื่อของคนดูทุกครั้งที่เราอ่านบทไปเราก็จะคิดตามในฐานะคนดูเนาะผีตัวเนี้ยมันคือผีอะไรวะ
ทุกคนแบบตั้งใจทำการแสดงแบบสุดชีวิตทุกคนดูใส่พลังมาเต็มร้อยเลยอะไรเงี้ย
ที่สุดเลยอะหนูแบบให้เลยอะ
แต่ละคนสาด energy ใส่กันเยอะๆอะไรเงี้ยเราเบาไม่ได้อะกูเบากูแย่แน่
รู้สึกว่าฮะสะใจว่ะ มาอีก
นี่พูดแล้วน้ำตาจะไหล อันนี้ก็เวอร์ไปหน่อย <laughs> แต่ว่ามันโอ้เรายังไม่เคยเล่นหนังเรื่องไหนที่เรารู้สึกขนาดนี้เรา happy มาก
มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าค้นหามากๆครับอยากให้ทุกคนได้ไปชมความสนุกนี้จริงๆตายแล้วไปดูได้ไหมเนี่ยมันน่ากลัวมากไหมครับเรื่องนี้
ความเชื่อไหนจะปัดเป่า ศรัทธาไหนจะขับไล่
พระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลายขอพึ่งบารมีพระคริสต์
พิธีกรรมไหนจะหยุดยั้ง จงสวดภาวนาให้ศรัทธาคุ้มครอง
ในนามของพระบิดา พระบุตรและพระจิต ข้าขอสั่งให้เจ้าจงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
ท่าแร่ 7 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์